อ่ะไม่ไม่ได้
ไม่อันนี้ถ่ายแล้ว
อันนี้ของใครวะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
มึงไม่มึงไม่ถืออย่างนี้แหละให้มันกว้างๆของกู
อันนี้อันนี้ของใครวะ จริงเหรอ
เขียนชื่อ
ไอ้สุดยอด
ปูแม่งสูงอยากสูง
สวัสดีครับ วันนี้ vlog อี พี หนึ่ง
อี พี หนึ่ง
เราไปดรีมเวิลด์
ไปดรีมเวิลด์
อ้าว
มือมันจะล็อก สวัสดีครับ
ยังไม่ทันไปเลย
อันนี้เดี๋ยว อันนี้มีสิ่งสิ่งหนึ่งที่โนเบลฝากผมมาบอกทุกๆคนครับคือ
ทำไมกลัว
ปวดใจต้องใช้เวลาครับปวดหัวธรรมดาก็ไทลีนอล
ครับ
จริงๆไทลีนอลนะครับมีวิธี การออกฤทธิ์ที่ก็คือจริงๆแล้วอ่ะอาการปวดหัวครับเกิดจากเส้นเลือดบางบางบางเส้นใช่ป่ะที่อยู่ที่อยู่บริเวณอ่า cranial position นะครับซึ่งอ่าไทลีนอลเนี่ยมีมีมีอ่ามีมีฤทธิ์ในการขยายขยายหลอดเลือดใช่ป่ะก็คือเราจะมีเลือดเข้ามามากขึ้น
ยาแต่ละตัวเนี่ยมันก็มีรายละเอียดและวิธีการที่ต่างกันอย่างไทเลนอลครับเป็นยา ยาเรียกว่าพาราเซตามอลเนาะซึ่งมีการกินและพอชั่นตามขนาดตัวอย่างเช่น
พาราหายปวดใจไหมครับกินกินพาราหายปวดใจไหมครับ
ก็อย่างเงี้ยต้องรักษา
แล้วถ้าเพื่อนเขาปวดตูดเพราะโดนอาหารโดนอาหารเอาตูดมาทำไงครับเนี่ย
ตัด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 เอ๊ะ
สวัสดีครับตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่รถ รถบัส
เฮ้ยเรามาวิชาแรกกันเลยดีกว่า วิชาแรกครับพระพุทธศาสนา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
ครับเราก็จะเดินทางปลอดภัยเลยเครื่องอย่างปลอดภัยกันแล้วครับวันนี้
สิริมงคลกับพวกเรา
เอ๊ะเรากำลังเดินทางไปรถบัสคันนี้เท่าไหร่ครับ ไปเดี๋ยว พักกันก่อนครับเดี๋ยวแบตกล้องหมด
รู้สึกยังไงบ้างครับ
ตื่นเต้นจังเลยครับตื่นเต้นจังเลยครับตื่นเต้นจังเลยครับ
ดีใจสุดๆ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำอะไรอยู่ครับ
จะนอนครับ
ทำอะไรครับวันนี้
มันจะเหมือนปีที่แล้วเลยไหมว่ากำลังจะนอนกำลังจะนอนทุกคนอ่ะ
พ่อหนุ่มไอเอสอี
โอ้ยสภาพป่า ใกล้ตายยัง
ยัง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 แล้วก็ตายแล้วเรื่องมันตายเด็กปีไส้นะครับคนนี้
อ๋อสวัสดีครับลูกๆอันนี้เราพาลูกหนึ่งสี่
สวัสดีครับลูกๆสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้เราพาลูกๆหนึ่งสี่สอง
หนึ่งสี่สองนะครับใกล้จะจบแล้วจะจับเหย้าแล้ว
ที่ดรีมเวิลด์
ข้าวคืออ่ะมันคืออะไรวะ เหนียวหมู
ครับ
เดี๋ยวจะลงไปทักทาย
จะลงไปทักทายข้างล่างกันครับ ตอนนี้ผ่านไปแค่อีกห้านาทีหลังจากที่ขึ้นรถ เฮียชิมมึงหลับเหรอ
ไม่มันแค่
เปล่าเปล่ากูกินยังเลยยังไม่กิน ห้องน้ำแบบไหน
เขาแจกไหมเขาไม่ขึ้นมาแจกหมดหรอก สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ครับรีวิวร้านอาหารไปเลย
กูกูมีอยู่แล้ว
ชิมก่อนเพราะเพราะสำหรับปลาหมออร่อยนะ
นี่ครับร้านอะไรครับร้านหมูทอดจาวัง หมูหวานเจี๊ยบ
เย็น
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่เรตติ้งเท่าไหร่ไม่แต่หวานนะเว้ยแต่ข้าวแข็งมาก
มันมันมันเย็นมันเย็น
ร้านหน้ารถ
ไป
ให้แปดครับ
ให้แปดให้แปดเลยอ่ะ
ว่าให้สามไอ้สัตว์
ตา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 
พวกเราสนิทกันตอนไหนไม่เคยนับเขาว่าจะสนิทกันตอนที่เราความลับช่างแม่งแค่เราอยู่ตรงนี้กันโดยความรักเรื่องของวันไม่ใช่เรื่องสำคัญ
เราอยู่กับเจค อี พี สวนกุหลาบ
เพราะที่ว่างข้างในสมองจำแค่วันนี้ใช้ชีวิตผิดผิดเพี้ยนเพี้ยนไปกับเพื่อนซี
เราอยู่ที่ดรีมเวิลด์นะครับ ดูบรรยากาศครับ
หมูต่อแล้วก็ นี่เรามาอยู่หน้าดรีมเวิลด์กันแล้วนะฮะ
อันนี้ใช่ Universal Studio หรือเปล่าครับ
นี่อันนี้นี่นี่บรรยากาศ
คันแลนคันแลนกับใครนะพี่จอมพี่จอม
วันนี้เรามาพาทัวร์ครึ่งแรกเราเล่นอะไรกันครับเพื่อน
ๆเดี๋ยวเราจะนั่งอะไรนะกระเช้าเข้าไปครับเดี๋ยวเราจะนั่งกระเช้าเข้าไปครับ
ไม่พูดพูดเลยกูเรียนเสียงพี่จอมพี่ ก็วันนี้นะครับเราเราจะมาเล่น roller coaster
ๆบุดดาบุดดาบุดดาอ้วนบุดดาอ้วน อ่าสวัสดีครับอันนี้อันนี้คือโฉมหน้าพวกเราก่อนเล่นทอร์นาโดนะ
ไปก่อน
โฉมหน้าผู้กล้าครับโฉมหน้าโฉมหน้าผู้กล้า
อันอันนี้เสียตังค์หรือฟรี สวัสดีครับก็เนี่ยครับตามที่ทุกคนบอกเลย ฮะ มันจะค่อยๆเร่งเนี่ยครับเดี๋ยวเราจะมาเล่นเอ่อทอร์นาโดครับ โอ้โห โอ้โหไอ้ปูไอ้ปูไอ้ปู ไม่ไหวไอ้เหี้ยกูตายกันเข้ามา
ก็ไม่ได้เก็บตังค์งั้นเดี๋ยวขอไปบายกล้องนะเออไปบายดีกว่าเดี๋ยวรูด
ไปกล้องไปครั้งสุดท้าย ภาวนาให้กูด้วยกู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 ไปตายชิล ไหวชิล
ไปกล้อง
อะไรนะบอกว่ามันไม่เสียวนะมันเหมือนกูเล่นชิงช้าแถวบ้านกูมัน
ไวกิ้งแม่งขี้ๆเลยอ่ะเจอเนี่ย
ใส่ปะ
กูยอมรับว่าเสียวจริงไอ้
ไอ้คือแบบแม่งหน่วงไส้ไอ้
ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่
ชิวๆไก่มึงเนี่ยได้อยู่ได้อยู่
ร้องเพลงเจฟซัตเตอร์
เยเดอร์
โคตรชิวครับ ชิวๆครับไอ้เหี้ยนี่กิน
เดี๋ยวครับ
ทำบูรณาการชีวะได้ไหมเนี่ยเฮียครบ
เออได้ได้ได้มามาอ่าบูรณาการชีววิทยาใช่ไหม ครับผมก็จริงๆแล้วนะครับหลาย ๆ เรื่องเนี่ยครับหลายๆความรู้หลาย ๆ สาขานะครับก็สามารถนำมาบูรณาการได้แม้กระทั่งเวลาที่เราไปเล่นสนุกกันนะครับผมอยากจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของชีววิทยานะครับเพราะว่าผมก็มีความสนใจนะครับแล้วก็อยากจะศึกษาต่อในสาขาที่ใกล้เคียงกับตรงนี้ด้วยนะครับผมก็กระต่ายนะครับผมเป็นสัตว์ที่เรียกว่า herbivore ครับ herbivore เป็นสัตว์กินพืชเนาะ herb มาจากคำว่าพืชนะครับวอวอ vora หมายความว่ากินนะครับผมกระต่ายมีฟันฟันหน้านะครับที่เรียกว่า molar กับ premolar ที่ใหญ่มากๆนะครับเอาไว้ใช้บดพวกหัวพืชนะครับเช่น tubers แล้วก็ในธรรมชาติก็จะเอาไว้ใช้ทำพวกทำโพรงขุดดินด้วยนะครับผมสำหรับการการดูแลดูแลลูกนะครับผมนี่นะครับกระต่ายเป็นสัตว์ที่เราเรียกว่า coprophage ครับ phage แปลว่ากินนะครับ copro แปลว่า อุจจาระครับกระต่ายจะกินอุจจาระตัวเองทำไมเหรอครับเพราะว่าในลำไส้ของกระต่ายเนี่ยครับผมลำไส้ในส่วนของ colon ของกระต่ายเนี่ยครับยาวกว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดอื่นๆแล้วก็สัตว์กินพืชครับผมลำไส้ส่วน colon ตรงนั้นหรือว่าลำไส้ที่เป็นส่วนของไส้ติ่งนะครับเรียกว่า sacculus rodentus ครับด้วยความที่ไส้ติ่งมันใหญ่นะครับกระต่ายเลยไม่ไม่มีพื้นที่ในลำไส้นะครับสำหรับการดูดซึมกากอาหารครับทำให้จำเป็นจะต้อง จำเป็นจะต้องกินอาหารที่ถูกยังไม่ถูกดูดซึมไปเพื่อไปดูดซึมอีกรอบเพื่อให้อ่าได้ประสิทธิภาพเต็มที่ในระบบย่อยอาหารที่ค่อนข้างจะมีข้อจำกัดของตัวเองครับผม ครับนี่เป็นความรู้คร่าวๆนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของอ่า ของของกระต่ายแล้วก็ทำไมกระต่ายถึงต้องกินมูลของตัวเองครับ
ตอนนี้ครับเล่นเล่นเฮอริเคนเสร็จตอนนี้จะมาต่อแกรนด์แคนยอน
ใช่ไหม
เดี๋ยวไปรอขึ้นแกรนด์แคนยอนเลยครับ สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ แกรนด์แคนยอน
กูรักเข็มขัดชิวอ่ะ
ชิวแน่นอนอันนี้ไม่เปียกเขาบอกไม่เปียกแล้วไม่เปียกเราเล่นเนี่ยดูดูดู
ไม่เปียก
ไม่เปียกก็เฮียแล้ว
เกงมาเปลี่ยนกันมึงไม่ได้เอากางเกงมาเปลี่ยนด้วย
ไม่ได้โอเค
อันนี้ไม่เปียกเขาบอกไม่เปียกแล้ว
ไม่เปียก ไม่เปียกเลยโอ้โห ไอ้เหี้ยนี่แหละ ได้เนี่ยโอ้โห ไม่เปียกไอ้เหี้ย
เออตอนนี้ครับเล่น
ไปทำอะไรมา
ตอนนี้เล่นแกรนด์แคนยอนเสร็จแล้ว มีหน้าทุกคนนะไม่ค่อยเปียกสักเท่าไหร่หรอก
ไม่เปียก ไม่เปียกแล้ว
ไม่ไม่เปียกเลยใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่
มีหน้าหลังแกรนด์แคนยอน
แกนยอนจ้ะ
ดูผมครับไม่เปียกแต่ดูผมได้ครับ
โกคาร์ทนะครับทุกคนอาจจะคิดว่าโกคาร์ทอ่ะเป็นแค่รถสี่ล้อใช่ไหมครับ แต่ว่าจริงๆแล้วอะครับผมมองว่าโกคาร์ทเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งที่สำคัญมากๆครับ ว่าโกคาร์ทเองเป็นจุดเริ่มต้นของอ่าจุดสูงสุดของกีฬามอเตอร์สปอร์ตที่เรียกว่ารถสูตรหนึ่งหรือฟอร์มูล่าวันครับผมแล้วโกคาร์ทไปเกี่ยวข้องกับฟอร์มูล่าวันยังไงล่ะครับ ต้องเรียนอย่างนี้ครับ นักแข่งที่เป็นนักแข่งฟอร์มูล่าวัน ยี่สิบ คนแรกของโลกทุกๆคนจะต้องเริ่มที่โกคาร์ทครับผม ซึ่งตัวโกคาร์ทเองเนี่ยลักษณะพื้นฐานของโกคาร์ทต่างๆ ก็เหมือนกับรถฟอร์มูล่าวันครับ อย่างเช่น ในในรถโกคาร์ทมีเครื่องยนต์สันดาปภายใน มีระบบล้อ มีระบบ suspension รวมถึงมีอ่า pedal หรือว่าอ่าคันเหยียบที่คล้ายกับรถฟอร์มูล่าวันครับ ก็เลยไม่แปลกที่นักแข่งทุกคนจะต้องเริ่มที่การขับโกคาร์ทเป็นแชมป์โลกโกคาร์ทแล้วก็ค่อย move ไปที่ระบบฟอร์มูล่าไม่ว่าจะเป็นฟอร์มูล่าโฟร์ฟอร์มูล่าทรีฟอร์มูล่าทูและท้ายสุดก็จะเป็นที่รถสูตรหนึ่งหรือว่าฟอร์มูล่าวันนั่นเองครับ ทีนี้ครับผมทุกคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยแล้วฟอร์มูล่าวันเนี่ยครับมันเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเรายังไง ต้องเรียนอย่างนี้ครับเทคโนโลยีต่างๆที่เราใช้ในรถปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นรถไฮบริดหรือว่าเป็นรถสันดาปภายในที่เรา เราเราเรากำลังใช้อยู่เนี่ยครับก็มาจากรถฟอร์มูล่าวันฉะนั้นก็ถ้าเป็นไปได้ใครที่ชอบฟิสิกส์ก็อยากให้ไปดูฟอร์มูล่าวันกันนะครับครับ
อี พี ถัดไปมาเล่น Super Splash
เฮ้ยขอนาน Super Splash ครับ Super Splash ครับ
เดี๋ยวมาถ่ายหลังเล่นครับ นี่ครับหลังเล่น Super Splash ไม่ค่อยเปียกเท่าไหร่เลย
ไม่เปียกครับไม่เปียก
บอกกูเหี้ยมากเลย
เปียกไหมน้องอิง
เฉยๆครับเฉยๆ
นี่จากจบจบค่ายทหารเราก็ต้อง เราต้องเคารพผู้บังคับบัญชายกอกอึบเรากำลังจะไปเล่นไวกิ้งกันนะครับ เล่นตัวเล่นไวกิ้ง เจอกันตอนไวกิ้งเถอะครับ หลังเล่นไวกิ้ง
ไอ้แค่นี้กูเปิดเปิดเปิด
หลังเล่นไวกิ้งครับ มีคนหนึ่งตึงมากครับ ไม่กรี๊ดเลย ชิลมาก
แน่นอนครับคือไม่ได้กินอะไรสักแอะไม่มีสักแอะ
เมื่อกี้ตั้งแต่สวิงแรกไอ้สัส
ไม่
แบบ
นี้เลย
ยังได้ยังได้
ครับ ยังไหวกันต่อครับ ไปเฮอริเคนต่อ
ครับ
ปูเฮอริเคน
อ้าวตกลงมึงเล่นเหรอ
ใจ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 
ใจใจหน่อยครับ
มาเดี๋ยวไปเล่นกันครับ
After เล่นเฮอริเคนโอเค เรามาบูรณาการความรู้กันดีกว่า วันนี้เราได้อะไรจากเฮอริเคนครับคุณไก่
ไฮดรอลิกไฮดรอลิก
เรียนรู้ไฮดรอลิกนะครับไฮดรอลิกปั๊มปั๊มชื่อชื่อ
Uh, it's a hydraulic press. Um, so uh, when you drop down, they release the the press. So like you actually like drop down and without uh, any, any friction.
อ้าวโอเคครับหมดการโชว์ความรู้เจอกันครับ ก็มาพักกินข้าวที่ เค เอฟ ซี นะครับ แต่ละคนสภาพไม่ไหวเลย จะอ้วกกันหมดแล้วครับ
ไม่ไหวแล้วครับ
สวัสดีจ้ะก็มาพักเบรกที่ เค เอฟ ซี นะครับ ไม่ไหวกันแล้วทุกคน
Lesson in uh,
Final.
Ghosts, Dracula, Mummy, Frankenstein, Lucifer, Zombie. These are ones that have been shown so far. They're all Western, except for Mummy's like kind of African.
Well, technically, it's popular. It's popularized by Western culture. You know?
Yeah, popularized by Western culture. Dracula originated from Romania. But Dracula isn't the correct word for it because
It's the, son of Dracula.
The general word for that is vampire, of course.
Yeah.
Hey, you remember the witch hunt?
No. Witch, witchcraft. Spelled it wrong.
I forgot a T. Shaking my head.
So the the witch trials of um,
Salem.
Salem, where uh,
Salem.
seventeen hundreds.
Oh, yeah, Salem, yeah. Right, right, right.
seventeen hundreds, I think.
They basically killed women
and men because they were
We are having a jolly good time.
ครับก็มัมมี่นะครับก็เป็นเอ่อวัฒนธรรมของอียิปต์นะครับในการเอ่อรักษาพระศพนะครับของพระฟาโรห์นะครับบรรจุไว้ในภายในพีระมิดนะครับผมโดยพีระมิดที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็จะเป็นพีระมิดของคูฟูนะครับที่สมัยสร้างในสมัยอียิปต์ยุคเก่านะครับ แล้วก็อ่ะเสียงทางด้านนี้ครับ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาต่อกัน
กูไม่ได้ผิด
เมื่อกี้กิน เค เอฟ ซี เสร็จแล้ว
เออใช่ใช่
เราก็มา relax กันที่รถคุณปู่ รถคุณปู่ครับรถคุณปู่
ใช่ปะ นะกูขอชดถูก สลามมาเลยกุ้มแมน
เพื่อนกันไม่ว่านานเท่าไรก็เพื่อนกันจะสนิทหรือไม่ก็เพื่อนกัน เพราะแค่หลับตาลงเรายังคงเป็นเหมือนเดิม ก็แค่เพื่อนกัน
ตอนนี้ก็มา relax ครับเดี๋ยวมาถ่าย photo booth กัน
ปาบูจ่ายก่อนจ่ายก่อนปาบู
ฉันอยากมีเธออยู่ด้วยกัน ช่วงเวลาไม่ดีขอให้รู้ว่าเธอยังมีฉัน ช่วงเวลาที่ดี ฉันอยากมีเธออยู่ด้วยกันเธอที่ยังสำคัญเสมอ
ก็ตอนนี้ทาง เขาประกาศให้เราเรียกรวมแล้วนะครับ วันนี้เราได้ความรู้วิชาอะไรบ้างครับ
เอ่อวันนี้เราได้ความรู้ทางวิชาภาษาอังกฤษเอ่อวิชาวิทยาศาสตร์ทางฟิสิกส์ เราได้วิชาทางชีวะ แล้วเราก็ได้เรื่องของเนื้อหาภาษาอังกฤษนะครับผม
ภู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 
เพราะว่าเราเราเราตัดเราตัดจบแล้วอ่ะโอเคเรามาเราเรามาบอกลา
ไม่แล้วเดี๋ยว
เรามาบอกเอ้ย
ข้างๆเพื่อน
เรามาบอกบอกลากล้องภาษาอังกฤษกันเดี๋ยว
Goodbye ciao adios
เฮ้ยเรา
Goodbye
สำเนียงสำเนียงอีพีเลยสำเนียงอีพี
Goodbye
Adios เอ่อ hasta luego
ก็ bye bye ครับ เรียนรู้เยอะเลยครับวันนี้สนุกมาก ก็เดี๋ยวไปถ่ายรูปรวมแล้วเดี๋ยวเออขึ้นรถบัสแล้วเดี๋ยวบอกอีกทีครับ
ครับผมบ๊ายบายครับไปกันครับ
ครับอ่า แล้วเจอกันใหม่ครับ